ครั้งที่ 385
คือนี้อย่างนี้ครับพระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลี ผมจะยก บาลีมาให้ฟังว่ามันจะเป็นจิตสั่งหรือจิตไม่สั่งอะไรก็พิจารณาดูนะครับแต่ว่า ผมก็เชื่ออย่างอาจารย์ว่ามันไม่สั่งแต่ว่ามันเฉียดเหลือเกินครับเฉียดจริงๆอย่างว่างี้ครับ บาลีพุทธเจ้าตรัสแก่ มัตตกุณฑลีเทวบุตรภาคหนึ่งธรรมบทภาคต้นถ้าผู้ที่เรียนบาลีแล้วก็เปิดแล้วต้องเจอจะอรรถกถาบาลี มโนปุพพังคะมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปทุเสนะภาสติวากโรติวาตโตนังทุกขมโนเวติ จักกังวาวาหโตปะทังอันนี้บาลีครับพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เจ้า แต่วันนี้ก็การที่จะแปลนะครับขอโทษแต่ผมก็ไม่ใช่วิเศษที่จะแปล แต่ผมว่าบางอาจารย์นี่ถือเอาความมากไปกว่าที่แปลตามตัวหนังสือคือการแปลนะครับ มันมีสองอย่างแปลถือเอาความแปลตามพยัญชนะ ถ้าถือเอาความก็ว่ากันไปถ้าแปลตามพยัญชนะก็ว่ากันไป แต่พุทธพจน์นี่ต้องแปลตามพยัญชนะครับผมจะแยกกลับไปดูนะครับท่านที่ไม่เคยเรียนมโนก็คือมนะหรือว่าจิตนี่แหละอันเดียวกันละปุพพังก็ปุพพะแปลว่าก่อนขมาก็ขมะแปลว่าไปว่าถึง ธรรมาแปลว่าธรรม ก็แปลได้ความว่า ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน นี่ครับท่านว่าอย่างนี้ครับ คำแปลว่าถึงปุพพะแปลว่าก่อนมโนแปลว่าใจหรือจิต ธรรมทั้งหลายมีธรรมทั้งหลายรวมทั้ง นามธรรมรูปธรรมมีใจถึงก่อนท่านว่าอย่างนี้ครับ แล้วก็ยังมีคำต่อไปว่ามโนเศรษฐามีใจประเสริฐ มโนมยาสำเร็จแล้วด้วยใจนี่มันก็มันเฉียดเหมือนกันแล้วก็ไอ้ใจสั่งไอ้จิตสั่งมันเฉียดเหลือเกินแต่พิจารณาดูให้ดีก่อนมโนเศรษฐาแปลว่ามีใจประเสริฐใน ธรรมทั้งหลายมันมีใจประเสริฐมโนมายาสำเร็จแล้วด้วยใจนี่แปลตามตัวนะครับ มนสาเจปทุเถนะ ภาสติวากโรติวาเมื่อใจเราชั่วแล้วจะพูดจะทำ ทุกนั้นย่อมไปตาม เหมือนอย่างล้อหมุนตามเท้าโคฉะนั้นคือ มันตามเท้าโคไปถ้าโคเดินไม่ดีก็ ล้อก็เบียดนี่บาลีมันเป็นอย่างนี้ครับ ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน ต้องมีใจประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจนี่มันคล้ายๆมันเฉียดว่าใจจะเป็นผู้สั่งเหมือนกันแหละคือทุกอย่างใจมันถึงก่อนใจมันประเสริฐกว่าอะไรหมดใจมันสำเร็จไปด้วยใจถ้าไม่มีใจมันก็ทำอะไรไม่สำเร็จ นี่มันเป็นอย่างนี้บาลีเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเท่าที่อ่านมานี่เท่าที่แปลมานี่ท่านทั้งหลายคนเห็นมันเฉียดเหลือเกินที่ว่าจิตสั่ง
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่กรุณาให้ความรู้ในทางศัพท์ภาษาบาลีนะคะ สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าจิตประเภทนั้นไม่เกิด ไม่เป็นสมุฏฐาน รูป นั้นก็เกิดไม่ได้ แต่จิตเกิดพร้อมกับรูปในอุปาทขณะทันที จิตจะมีเวลาสั่งรูปที่เกิดร่วมกันในอุปาทขณะได้ไหม และจิตขณะต่อไปก็มีรูปที่เกิดพร้อมในอุปาทขณะที่เป็นจิตตชรูปแล้ว โดยการศึกษาโดยละเอียดนะคะ ไม่ทราบว่าท่านยังจะคิดว่าจิตสั่งรูปได้อย่างไร แต่จิตทรงแสดงไว้ว่าเป็นสมุฏฐาน เป็นธรรมะที่ก่อตั้งให้เกิดรูป ในภูมิที่มีขันธ์ห้า และได้ทรงแสดงไว้ด้วยว่า จิตประเภทใดเป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปได้ จิตประเภทใดไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูป จักขุวิญญาณจิต กุศลวิบาก อกุศลวิบาก ไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดจิตตชรูปเลย เป็นจิตที่ไม่มีกำลัง ที่จะเป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปได้ โสตวิญญาณ กุศลวิบาก อกุศลวิบาก ฆานวิญญาณ กุศลวิบาก อกุศลวิบาก ชิวหาวิญญาณ กุศลวิบาก อกุศลวิบาก กายวิญญาณ กุศลวิบาก อกุศลวิบาก รวมจิต10ดวงนี้ไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูป นอกจากทวิปัญจวิญญาณจิต10ดวงแล้ว จิตอื่น เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูป แม้ขณะที่กำลังนอนหลับสนิท ก็เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูป ไม่ได้สั่ง ไม่ทราบว่าชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ผมขอเสริมที่ท่านอาจารย์อธิบายไปแล้วสักหน่อยนะครับที่ท่าน มีความสงสัยว่าจิตเนี่ยสั่งได้หรือไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้เป็นภาษาบาลีว่าสัพเพธัมมาอนัตตา คือว่าแปลว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้าจิตสั่งได้แล้ว ก็ขัดกับหลักธรรมข้อนี้ ขอให้ท่านที่ยังสงสัยแล้วยังค้างแคลงใจนั้นโปรดพิจารณาดูให้ดีนะครับ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนหลักธรรมอะไรแล้วเป็นหนึ่งเท่านั้นไม่มีเป็นสองครับ ถ้าจิตสั่งได้ ขัดกับหลักธรรมอันนี้สัพเพธัมมานัตตานี่ การที่เรายืนเดินนั่งนอนหรือพูดได้นี้ ก็เป็นเพราะเหตุว่า จิตนี้มีความปรารถนาหรือคิดว่าเราจะเดินเราจะพูดเราจะนั่ง ก็ทำให้เกิดจิตตชาวายโยธาอย่างที่ท่านอาจารย์เคยอธิบายมาแล้วในคราวก่อนๆนั้น ก็ทำให้เกิดมีการเคลื่อนไหวในร่างกายของเรานี้ได้ ทำให้เดินได้เหยียดแขนเหยียดขาคู่แขนเข้ามา หรือว่าพูดจานี้ได้อันนี้เป็นเกิดจากอันนี้ครับ ขอให้ท่านพิจารณาหมายว่าถ้าจิตสั่งได้แล้ว ก็ขัดกับหลักอนัตตาธรรมครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังนะคะที่ได้กรุณายกหลักธรรมะ ให้พิจารณาว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ตามสภาพของธรรมะนั้นๆขอตอบจดหมายของพระคุณเจ้าข้อ3ข้อความในจดหมายมีว่า พูดถึงเรื่องในหนังสือ ซึ่งพระคุณเจ้าคงจะหมายความถึง หนังสือปรมัตถธรรมสังเขปตอบปัญหาธรรมะ ข้อความในจดหมายมีว่า พูดถึงเรื่องในหนังสืออาจารย์พูดว่าการฟังธรรมะไปกำหนดที่บุคคลจึงมีเรื่องสะเทือนใจ ควรพิสูจน์แต่เฉพาะสัจธรรมในลักษณะตามความเป็นจริง ข้อนี้ในขั้นความเห็นควรจะเป็นเช่นนั้น แต่ในขั้นปฏิบัติไม่ได้ผล ถ้าบุคคลผู้แสดงธรรมะไม่มีความสำคัญแล้ว พระพุทธเจ้าจะแสดงองค์แห่งพระธรรมกถึก นักแสดงธรรมะ5อย่างไว้ทำไม ก็เพราะเหตุว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดี ใครเห็นว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องไม่สำคัญถ้าไม่สำคัญจริงแล้ว เราจะต้องมาพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าทำไม ถ้าเราไม่พึ่งสิ่งแวดล้อมจริง เราก็ต้องรู้เอาได้ตนเอง กว่าธรรมะจะตกมาถึงเราและให้เกิดเป็นความรู้แก่ตัวเรานี้ก็ต้องพึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นอันมาก มีพระพุทธพจน์ข้อหนึ่งที่อาจารย์เคยนำมากล่าว ซึ่งพระศาสดาตรัส กับท่านพระอานนท์ว่า ความได้มิตรดีความได้สหายดี ความน้อมใจไปในคนดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว พระพุทธพจน์ข้อนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่อาจารย์ก็ไม่เห็นความสำคัญในพุทธพจน์ข้อนี้ นี่เป็นข้อความในจดหมายของพระคุณเจ้า ซึ่งดิฉันก็ขอกราบเรียนว่าการศึกษาพระธรรมต้องศึกษาโดยตลอดและก็จะเห็นว่า ไม่ขัดแย้งกัน แต่ถ้าศึกษาไม่ตลอดจะเห็นว่า ขัดแย้งกัน ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ธรรมะของผู้แสดงธรรมไว้ ก็เพื่อประโยชน์ ซึ่งท่านผู้ฟังควรจะได้ทราบ ข้อความโดยตรงในพระไตรปิฎก คือในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตอุทายีสูตรมีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโคสิตาราม ใกล้เมืองโกสัมพี สมัยนั้นท่านพระอุทายีผู้อันคฤหัสถ์บริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว นั่งแสดงธรรมอยู่ ท่านพระอานนท์ได้เห็นท่านพระอุทายีผู้อันคฤหัสถ์บริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว นั่งแสดงธรรมอยู่ จึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระอุทายีผู้อันคฤหัสถ์บริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว นั่งแสดงธรรมะอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์ การแสดงธรรมะแก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำได้ง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมะแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรมะห้าประการไว้ภายใน แล้วจึงแสดงธรรมะแก่ผู้อื่น ธรรมะห้าประการเป็นไฉนคือ ภิกษุพึงตั้งใจว่า เราจักแสดงธรรมะไปโดยลำดับหนึ่ง เราจักแสดง อ้างเหตุผลหนึ่ง เราจักแสดงธรรมะอาศัยความเอ็นดูหนึ่ง เราจักเป็นผู้ไม่เพ่งอามิสแสดงธรรมะหนึ่ง เราจักไม่แสดงให้กระทบตนและผู้อื่นหนึ่ง แล้วจึงแสดงธรรมะแก่ผู้อื่น ดูกระอานนท์ การแสดงธรรมะแก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำได้ง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมะแก่ผู้อื่นพึงตั้งธรรมะห้าประการนี้ไว้ในภายใน แล้วจึงแสดงธรรมะแก่ผู้อื่น ถ้าท่านผู้ฟังจะพิจารณา หลักธรรมะของผู้แสดงธรรมจะเห็นได้นะคะว่า ภิกษุพึงตั้งใจว่าเราจะแสดงธรรมะไปโดยลำดับหนึ่ง นี่เพื่อใครคะ ก็เพื่อผู้ฟังที่จะได้เข้าใจโดยละเอียดโดยชัดเจน ในเหตุในผลนั่นเอง เราจะแสดงธรรมะอ้างเหตุผลหนึ่ง ไม่ใช่ว่าให้เชื่อผู้ที่กล่าว โดยที่ไม่พิจารณาว่าธรรมะที่แสดงนั้นประกอบด้วยเหตุผลถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมะ จึงเป็นเพื่อประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกประการแม้แต่จักแสดงธรรมะโดยลำดับหนึ่งจักแสดงอ้างเหตุผลหนึ่ง เพื่อท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะจะได้พิจารณา ไตร่ตรองสอบสวนเทียบเคียง ได้สาระประโยชน์อันแท้จริงจากธรรมะที่ได้ฟัง ไม่ใช่เพื่อเหตุอื่นเลย เราจักแสดงธรรมะอาศัยความเอ็นดูหนึ่ง เราจักเป็นผู้ไม่เพ่งอามิตรแสดงธรรมะหนึ่ง นี่เป็นประการที่สำคัญที่สุดนะคะเพื่อประโยชน์แก่ผู้ฟัง เพราะเหตุว่าถ้าผู้แสดงธรรมเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่เพ่งอามิตรลาภยศสรรเสริญสุขแสดงธรรม ธรรมะนั้นย่อมจะคลาดเคลื่อนได้ เพราะเหตุว่าไม่ได้แสดงตามเหตุตามผลของธรรมะ แต่ว่าอาจจะคำนึงถึงบุคคลถึงสถานที่ถึงสำนักถึงหมู่คณะ ว่าแสดงธรรมะอย่างไร จึงจะเป็นผู้ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ผู้ที่แสดงธรรมะเป็นผู้ที่เพ่งอามิตรแสดงธรรม สิ่งใดที่ควรกล่าว อาจไม่กล้าที่จะกล่าว เพราะเกรงว่า จะไม่ได้ ลาภยศสรรเสริญก็เป็นได้ ท่านก็จะพิจารณาธรรมะที่ผู้นั้นแสดงได้ว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริง หรือว่าคลาดเคลื่อนเพราะเห็นแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด สำนักหนึ่งสำนักใดหรือไม่ เราจักไม่แสดงให้กระทบตนและผู้อื่นหนึ่ง อันนี้เป็นกุศลจิต ถ้าผู้แสดงธรรมะมุ่งที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้อง แต่ไม่มีเจตนาอื่น ที่จะ กระทบบุคคลอื่น แต่ว่าเจตนาที่แสดงเหตุผลของธรรมะโดยตลอดนั้น ก็เพื่อที่จะให้ผู้ฟังได้เข้าใจธรรมะ อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าขณะที่ท่านฟังธรรมะ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ฟังธรรมจริงๆท่านพิจารณาเป็นสองฝ่ายหรือว่าเป็นสองส่วนไม่ว่าท่านจะฟังธรรมะที่บุคคลใดแสดงก็ตาม ส่วนหนึ่งคือท่านพิจารณาธรรมะล้วนๆที่บุคคลนั้นแสดง ว่าธรรมะนั้นถูกต้อง มีเหตุผลตรงตามความเป็นจริงที่จะให้เกิดความเข้าใจที่จะให้เกิดความเลื่อมใสหรือไม่ หรือว่าธรรมะที่บุคคลนั้นแสดงคลาดเคลื่อนจากความจริง ไม่สมบูรณ์ในเหตุผล ไม่เป็นปัจจัยให้เกิดความเข้าใจและความเลื่อมใสนี่คือการพิจารณาธรรมะที่ได้ฟังประการหนึ่งส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ท่านอาจจะพิจารณาถึงธรรมะในบุคคลที่แสดงธรรม ว่าบุคคลที่แสดงธรรมนั้นพร้อมด้วยธรรมะ ที่ไม่มุ่งอามิตร และก็ อาศัยความเอ็นดู แสดงธรรมะที่เกื้อกูลแก่ผู้ฟังจริงๆ หรือไม่ นั่นก็เป็นส่วนที่ท่านจะพิจารณาได้จากบุคคลที่แสดงธรรม แต่โดยประการใดก็ตามพระผู้มีพระภาคไม่ทรง ให้บุคคลใดมีกิเลสโดยการที่จะติดในบุคคลผู้แสดงธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงแสดงโทษของการติดในบุคคลไว้ด้วย ไม่ใช่หมายความว่า เมื่อฟังธรรมะแล้วนะคะก็ จะเลื่อมใสในบุคคลประการเดียว ตามข้อความในจดหมาย ที่พระคุณเจ้าเขียนมาว่า ถ้าบุคคลผู้แสดงธรรมะไม่มีความสำคัญ พระพุทธเจ้าจะแสดงองค์แห่งพระธรรมกถึกนักแสดงธรรมะ5อย่างไว้ทำไม ก็เพราะเหตุว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดี ข้อความในจดหมายมีว่าใครเห็นว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องไม่สำคัญ ถ้าไม่สำคัญจริงแล้วเราจะต้องมาพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าทำไม นี่ท่านก็ต้องแยกนะคะระหว่างธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงและบุคคลนั้นนำมากล่าวนี่เป็นสิ่งที่เราต้องพึ่ง แต่ไม่ใช่หมายความว่าติดในบุคคล และเห็นว่าแม้ว่าบุคคลนั้นจะกล่าวคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ตามก็ยังคงถูกต้อง อันนี้จะเป็นโทษของการติดในบุคคลเพราะเหตุว่าท่านไม่ได้พึ่งธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ เพราะฉะนั้นขอให้ ศึกษาโดยตลอดในพระไตรปิฎกจริงๆและจะเห็นว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงแสดงธรรมะของผู้แสดงธรรมและทรงแสดงโทษของการติดในบุคคลด้วย สำหรับ เรื่องของบุคคลผู้แสดงธรรมหรือว่าผู้ฟังธรรมก็ตาม ผู้ใคร่ในธรรมะ ผู้สนใจในธรรมะนั้น ควรจะให้จิตใจของท่านเป็นอย่างไร ในการแสดงธรรมก็ดีหรือในการพิจารณาธรรมะที่บุคคลอื่นแสดงก็ดี ขอกล่าวถึงข้อความในสังยุตตนิกายนิทานวรรค กัสสปะสังยุต จันทูปมะสูตร ซึ่งมีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแหลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นประดุจพระจันทร์ จงพรากกายพรากจิตออก เป็นผู้ใหม่เป็นนิจ เป็นผู้ไม่ขนองในสกุลทั้งหลายเข้าไปสู่สกุลเถิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ จะพึงพรากกายพรากจิต แลดูบ่อน้ำซึ่งคร่ำคร่าหรือที่เป็นหลุมเป็นบ่อบนภูเขา หรือแม่น้ำที่ขาดเป็นห่วงห่วงฉันใด พวกเธอจงเป็นประดุจพระจันทร์ จงพรากกายพรากจิตออกเป็นผู้ใหม่เป็นนิจ ไม่คะนองในสกุลเข้าไปสู่สกุลฉันนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย กัสสปะเปรียบประดุจพระจันทร์ พรากกายพรากจิตออกแล้ว เป็นผู้ใหม่อยู่เป็นนิจไม่คะนองในสกุลทั้งหลายเข้าไปสู่สกุล ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ภิกษุชนิดไรจึงสมควรเข้าไปสู่สกุล การที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมให้เป็นผู้ใหม่เป็นนิจ ก็หมายความถึงการที่จะไม่สนิทสนมคลุกคลีเพราะว่าบางท่านเมื่อได้แสดงธรรมแล้วก็อาจจะหวังในความ สนิทสนมในลาภสักการะจากสกุลที่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโดยลักษณะนั้นนะคะการแสดงธรรมะนั้นก็ย่อมไม่บริสุทธิ์ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ภิกษุชนิดไรจึงสมควรเข้าไปสู่สกุล ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะทั้งหลายของข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอให้เนื้อความแห่งภาษิตนี้จงแจ่มแจ้ง กับพระผู้มีพระภาคเถิด ภิกษุทั้งหลายได้สดับต่อพระผู้มีพระภาคแล้ว จักทรงจำไว้ดังนี้ ครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคทรงโบกฝ่าพระหัตถ์ในอากาศตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ฝ่ามือนี้ไม่คล้อง ไม่ยึด ไม่พัวพันในอากาศฉันใด จิตของภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุล ไม่คล้องไม่ยึดไม่พัวพันฉันนั้นเหมือนกัน โดยตั้งใจว่า ผู้ปรารถนาลาภจงได้ลาภ ส่วนผู้ปรารถนาบุญจงทำบุญดังนี้ ภิกษุเป็นผู้พอใจดีใจด้วยลาภของตนฉันใด ก็เป็นผู้พลอยพอใจดีใจด้วยลาภของชนเหล่าอื่นฉันนั้น ภิกษุผู้เห็นปานนี้แลจึงควรเข้าไปสู่สกุล ภิกษุทั้งหลาย จิตของภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุลไม่คล้องไม่ยึดไม่พัวพันในสกุลทั้งหลายโดยคิดว่า ผู้ปรารถนาลาภจงได้ลาภส่วนผู้ปรารถนาบุญจงทำบุญดังนี้ กัสสปะเป็นผู้พอใจดีใจด้วยลาภของตนฉันใด ก็เป็นผู้พลอยพอใจดีใจด้วยลาภของชนเหล่าอื่นฉันนั้น แม้ในการเข้าไปสู่สกุลหรือในการแสดงธรรมเนี่ยนะคะเมื่อไม่เพ่งอามิสไม่หวังลาภก็ย่อมไม่มีการที่จะแก่งแย่งหรือว่า แสดงธรรมะที่คลาดเคลื่อน ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ธรรมเทศนาของภิกษุชนิดไรไม่บริสุทธิ์ ธรรมเทศนาของภิกษุชนิดไรบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะทั้งหลายของข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัย